ลายแข็งมากผมบอกจริงๆหนึ่ง สอง สุดยอดอุ้ยเฮีย ไม่เคยได้มาก่อน โอ้ หนึ่ง สอง ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับกล่องสุ่ม Dandadan นะครับกล่องนี้ผมอยากได้มานานมากเป็นกล่องที่สวยมากๆเลยนะครับแล้วก็มี Secret ถึงสามใบด้วยกันเอามาดูมุมนี้ดีกว่านี่ครับมันจะเขียนไว้ว่ามี Secret ถึงสามใบนะครับซึ่ง Secret แต่ละใบเนี่ย มีมูลค่าประมาณหมื่นปลายๆถึง สองหมื่น เลยนะครับถ้าเราได้มาหนึ่งใบเนี่ยนี่
ว้าว
แต่ เรามาลุ้นกันเลยว่าวันนี้เราจะได้อะไรคือผมอะรอมานานมากมาดูใบแรกก่อนใบนี้จะไม่มีขายนะครับ ฟึบ อู้เป็นใบรวมเลย ไม่รู้ว่ามันมีตัวแยกหรือเปล่านะครับแต่ใบนี้ได้ใบรวมมาก็ถือว่าโอเคเลย ฟ้าบ ฮึบ ฮึบตัวนี้จะเป็น ตัวที่ชอบนางเอกหรือว่าคู่แข่งพระเอกนั่นเอง มาดูใบต่อไปกัน อ่านี่พระเอกอุ้ย อุ้ย เชี่ยใบที่สี่แสนมา อุ้ย อย่าบอกนะว่า secret โอ้ คน คน เฮีย โอ้ สุดยอดใบนี้ อะไร โอ้ double rare โธ่ใบแรก โอ้ผมดูลายแล้ว สวยมากเลยนะครับลายอันนี้ โอ้นึกว่า secret ใบนี้เลยเป็น แม่ของนางเอกนะครับเป็นมือปราบหรือว่าหมอผีนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น คนที่เก็บเหรียญได้นะครับเป็นคู่แข่งนางเอกคนหนึ่งนะครับ uncommon มาอันนี้ uncommon นะครับอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นใบ rare ฟับ
ว้าว
โอเค ใบ rare นะครับ แล้วก็การ์ดนี้เป็นการ์ดอ่า ไคลแม็กนะครับ นี่ครับซองที่สองมาเลยไวๆเลย เขาเปิดไวๆเลย ฮึบ นะปึ๊บโอ้โห เอเลี่ยนมาเลยนะครับหน้าเหมือนหน้าเหมือนใครสักคนหนึ่งนะ <laughs> พูดไม่ได้พูดไม่ได้โอเค common ไป ปึ๊บอุ้ยเอเลี่ยนมารัวๆเลย อุ้ย uncommon มาเร็วมาก common สามใบ uncommon มาแล้วไม่น่านะครับ ปกติแล้วมันจะมีใบอะไรแทรกอยู่ นี่ uncommon มาแล้ว มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเลยนะครับ หรือว่า โอ้โหหรือว่าจะเกลือ หรือว่าจะเกลือนะครับเป็นผีเลย การนี้ก็เป็นอ่าเป็นซองเกี่ยวกับผีทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นเอเลี่ยนนะครับ ทั้งผีทั้งเอเลี่ยนมาหมดเลยนะครับ โอเค โอ้โห มาตั้งอยู่นี้น่ากลัวจังเลย จริงเป็นแม่ลูกกันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการ์ดไม่มีอะไรนะครับทั่วไป โอ้โห แล้ว secret ผมไปไหนนะ <laughs> มามาซองที่สามเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงปึ๊บใบแรกก็มาเจอยายสปีดเลยนะครับ เป็น common นั่นเอง แล้วก็เจอเอเลี่ยนอีกแล้วนะ ดวงเราสมพงษ์กับเอเลี่ยนหรือเปล่าดูดิ <laughs> เอเลี่ยนเต็มเลยเหรอเฮ้ยเจอผีอีกเฮ้ย ไม่ใช่ละรู้สึก รู้สึกว่าซองนี้ผมว่าเกี่ยวกับผีกับเอเลี่ยนมาสองอันแหละแปลกๆ เอาแล้วเกลือนะครับ เนี่ย อันนี้เป็น uncommon นะครับ ของพระเอกแล้วก็นางเอก ไปต่อไปเป็นยายสปีดนะครับ ยายสปีดจะให้อะไรกับเราหรือเปล่า ปีดโอ้ยได้การ์ด rare มานะครับซองนี้ก็เป็นซองทั่วไปนั่นเอง เฮ้ยผมแอบเอาการ์ด special ไปทิ้งกับกองขยะหรือเปล่าวะ มันไม่มีเลยอ่ะอายา เอเลี่ยนมาอีกแล้ว แย่แล้วครับ อย่างนี้ ผมต้องลุ้นประมาณใบที่สี่นะ อันนี้ common นี้ common แล้วไอ้เกลือ เกลือกินนะครับ วันนี้ วันนี้สงสัยจะเกลือจริงนะครับ นี่ครับ เป็นการ uncommon แล้ว เฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสองฮุบโอ้โหยาสปีดยาสปีดทำแบบ ผมนึกว่าการ์ดลายเซ็นดูดิ มันม่วงๆอ่ะ โอ้น้ำตากำไหลมาเลยยายสปีดผีไม่หยุดเลยเนี่ย ดู นี่กับผี นี่กับผีเนี่ยคนไล่ผีปึ๊บอ่านสื่อมาก่อนเลย ถ้าไม่มีผีอยู่ในซองผมว่ามีลุ้น <laughs> แม่งผีลุ้นๆไอ้เหี้ยโอ้โหเอ้ยคุณคุณนะคนเนี้ย โอ้ไม่แล้วอะผมรู้สึกถึงความเกลือว่ะ ต้องดูใบเนี่ย เฮ้ย มาลุ้นด้วยกันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ อุ้ย double rare นะครับ สวยนะครับการ์ดใบนี้ โอ้สวยมาก อุ้ยสวยนะ ผมชอบนะใบเนี้ย เออสวยเลย ตรงนี้เหมือนจะเกลือว่ะ ทุกคน อ่ะ uncommon มา ไม่แน่ มันไม่มีอะไรแน่นอนคราวแล้วผมก็ได้ special มาแล้ว คราวนี้มันจะไม่ได้ อู้ uncommon แล้วการ์ด rare ครับโอ้ใบนี้ผมชอบเลย มันจะเข้าเซตกับตัวนี้พอดี โอ้ เป็นแบบเดียวกันเลยนี่ ผมว่าผีไปแล้วกันนะ มันไส้ว่ะ <laughs> มันไส้ผี เฮ้ย สวยนะสองอันนี้ ถ้าได้ของพระเอกมาก็ครบเลยนะครับ สวยเลย หนึ่งสองสามสี่ห้า มาที่ซองที่หกแล้ว มา ฮึบ โอ้ใบแรกสวยมาก common ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะครับ ในนี้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ แล้วใบต่อไป เป็นอย่างที่ผมคิดเลยวะทุกคน ฮึบโอ้ย นี่มันเซตการ์ดดีนี่หว่า จบแล้วทุกคน ผมว่า มันเซตนี้ว่ะดูดิ เนี่ยสวยนะสามใบเดี๋ยวผมเอาตั้งโชว์หมด มีลุ้นมีลุ้น ไม่แน่ ไม่มีอะไรที่ <laughs> ผีได้เลยวะ ฮึโอ้โห ซองนี้ไม่เกี่ยวกับผีหมดเลย ยาย ผมว่าซองนี้แหละ แข็งมาก อุ้ยอันแรกมาแบบ มาลายแปลกมากเลยนะเนี้ยเออผมแยกไว้ก่อนเลย เอ๊บ อุ้ยรู้สึกผีมาเยอะจัง ไปต่อไปขอ เป็นโอเค uncommon นะ ครับ เฮ้ย ลูกแก้วนำโชคทุกคนผมว่ามาแหละ หลังจากนี้มาแน่ลูกแก้วนำโชคมาแล้ว ลูกแก้วลูกนี้มันนำโชค เอ้ย ผมจะเอาลูกแก้วนำโชคไว้นี่ นำโชคผมด้วยถึงจะเป็นการ uncommon ก็เถอะ โอ้ วันนี้เท่มาก เป็นช็อตที่พระเอก ให้นางเอกเกาะหลังนะครับช็อตนี้ เท่เท่จัดพระเอกตอนแปลงร่างนะครับทุกคนเป็นการ์ด rare นั่นเอง มาแล้วผมมาแล้ว ซี อาร์ มา นี่ไม่มีอะไร <laughs> ไอ้ กูเกลือนี่ว่าวันนี้ สองนี้ขอร้อง มัน ยายสเปน ชิป หาย คันนี้เป็นแนวนอนนะครับทุกคน เอาแล้ว โอ้ หนึ่ง สอง อะไรอะ เอานี่ยายแบบนี้ อะไรอะ โอ้โห triple rare อุ้ยการ์ดนี้เหมือนเป็นการ์ดการ์ดฟอยล์นะครับ นี่ผมไม่รู้ราคานะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะตามเช็คนะเชี่ย อุ้ย triple rare ว่ะ อุ้ย นี่โคตรสวยบอกเลยโอ้ไม่กล้าจับเลย ว้าววิบวับวิบวับเลยครับ เฮ้ย เฮ้ยคุ้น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  น่าจะเป็นการ์ด rare นะครับอ่าสวยนะ นี่ใส่ซองไม่อยากขายต่อไปเลย <laughs> อุ้ยไข่ทองรุ่นสองมา เชียบอกถึงความ rare นะครับมาแล้วไข่ทองผมซ้อนเลย ปาบ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ย มูเต็มที่ มาแล้ว ผมว่ามาแน่ผมว่ามาแน่ ผมว่ามาแน่ โอ้ยหุ่นห้องวิทยาศาสตร์นะครับผีมาอีกแล้ว สองผีมาอีกแล้ว common แล้วก็ common แล้ว ก็ uncommon มีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่ อุ้ย ไอ้ช่าง common ใบนี้สวยนะครับผมชอบ อันนี้สวยเลยนะครับ ยาย มาดี ใบนี้เป็น rare นะครับโอ้ น่าจะ combo กับใบนี้นะ เออ เป็น rare ที่ใกล้ๆกับใบนี้เฮ้ยสวยทุกใบเลยว่ะ Dandadan ครับอ่า มา common common โอ้ยทำไมตัวนี้มาทีไรมัน มันเกลือตลอดเลยวะ เฮ้ย แม่แม่ขอใบแม่ แม่ เจ้า ของจริง เอาแล้ว เฮ้ย โอ้ สองสี สองสี เฮีย ไงวะ หนึ่งสอง ไอ้เฮียสองสีเหมือนกับการ์ดที่ผมบอกก่อนหน้านี้เลยนะครับแต่ว่าเป็น เอส อาร์ โอ้ใบนี้ผมไม่รู้ราคานะแต่แบบโหมันเป็นฟอยล์อ่ะ เฮ้ยสวยมาก กล่องนึงก็ไม่ได้ถูกนะครับราคาแบบหลักพันอยู่ ปึ๊บมาเลย มาเร็ว เคมเร็ว มาเร็วเคมเร็ว ซ่อมเร็ว common common ไอ้ยาเกลือ ดูไปสุดท้ายดูไปสุดท้ายเฮ้ย เชีย uncommon ใบนี้ เชียใบนี้ขอแยกไว้ขอแยกไว้ชอบชอบนี่ชอบส่วนตัวนะครับผมจะเอาไปใส่ซองครับขอแยกไว้ก่อนปั๊บ โอเคโอเค มาเร็วเคลมเร็ว ซ่อมเร็ว ว้าว เฮ้ย แบบมันเป็น crop อีกทีหนึ่งนะ crop เหมือนแบบดูหนังอยู่อะไรเงี้ยเออ ลายแข็งมากผมบอกจริงๆ เรามีความเชื่อหรือเปล่า ถ้าเรามีความเชื่อ การ์ด Secret หรือ special มันจะเข้ามาสิงในนี้ครับผมบอกเลย ผมรู้เขาเอาไว้ซองสุดท้ายเพราะว่าเขาอยากให้เราลุ้นไง ในความจริงแล้ว อุ้ยเฮีย ไม่เคยได้มาก่อน เอาแล้ว ไม่เคยได้มาก่อน อ่ะเคยได้แล้ว <laughs> อุ้ยเฮีย สวยเลยถ้าแบบมาลายเซ็นปุ๊บสวยเลยอันเนี้ย คือเราเลิกคุยกันนะ ผมขอแค่นี้ หนึ่ง สอง ยังไม่เห็นนะเอาจริง อือ โอ้ย สวยครับ เอส อาร์ ครับ แต่ไม่ใช่ลายเซ็นนะเออ เป็น เอส อาร์ น่าจะสวยมากยังมีลุ้นนะยังมีลุ้น เออเป็น uncommon นะใบนี้ สุดท้าย ว้าวแรใบนี้สวยครับ อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้โอ้วันนี้เปิดการ์ด Dandadan สนุกมากเจอกันคลิปหน้านะครับผมจะ เอากล่องไหนมาเปิดอีกก็รอดูกันต่อไปนะครับบอกเลยว่าแต่ละกล่องเนี่ยผมเป็นอนิเมะที่ผมชื่นชอบนะแล้วก็ถ้าใครที่ชอบเหมือนกับผมก็มานั่งลุ้นด้วยกันได้หรือว่าใครที่ไม่เคยดูอนิเมะพวกนี้นะครับก็ดูผมเปิดการ์ดก็ได้เพราะว่าการ์ดมีมูลค่ามากนะครับมันมีอยู่มันมีกล่องที่ผลิตอยู่จำนวนจำกัดนะครับยิ่งนานวันไปมันก็จะยิ่งหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งการ์ดพวกนี้ก็จะมีราคาสูงขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเองก็มาลุ้นด้วยกันได้ครับเพราะว่ามันมีการ์ดมูลค่าแบบว่า ตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นไปถึงหลักแสนเลยนะครับยังไม่เจอหลักล้านนะเคยเจอแบบแสนปลายๆอ่ะมีแต่เราก็คงเปิดได้ยากอยู่ ใครที่ดูอยู่ก็คลิปหน้าฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ